กลุ่มสตรีสูงอายุค่ะชาวสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ได้ยื่นฟ้องคดีนี้ค่ะกับศาลสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปเมื่อ เก้า ปีก่อนค่ะ โดยอ้างว่ารัฐบาลค่ะ มีการดำเนินการค่ะที่ไม่เพียงพอต่อการรับมือกับปัญหาโลกร้อนค่ะ และล่าสุดศาลค่ะก็ได้ตัดสินแล้วว่ารัฐบาลสวิสค่ะละเมิดสิทธิมนุษยชน สาเหตุสำคัญค่ะ ก็คือรัฐบาลสวิสค่ะ มีความพยายามไม่เพียงพอในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ และมีช่องโหว่ของนโยบายค่ะ ที่ยังไม่สามารถรับมือการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศได้นั่นเองคำตัดสินครั้งนี้นะคะ ถือเป็นบรรทัดฐานสำคัญเลยที่อาจส่งผลต่อการบังคับใช้กฎหมาย ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในยุโรปค่ะ และเคสนี้นะคะ ถือว่าเป็น case study เลยค่ะ เรื่องกฎหมายค่ะที่จริงจังกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ทุกคนคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะที่ Climate Center นะคะ